เป็นสะพานข้ามทาน ทานน้ำตกนะครับผม คือแถวมุกดาหารเนี่ยก็คือ อำเภอดงหลวงเนี่ยครับ นี่อะไรเนี่ย มันหัวมันเลยครับผม เป็นเถานะ เออนี่ครับเป็นเถานะ ใบมันก็จะเป็น เหมือนใบเหมือนใบหมาน้อย <laughs> รู้จักหมาน้อยไหม <laughs> คนไทยไม่รู้จักหมาน้อยเฮ้ยคนอะไรกินหมาน้อยไม่ใช่หมาน้อยเป็นชื่อพืชชนิดหนึ่งนะครับผมใบคล้ายๆอย่างนี้นะครับผม แต่พี่ทิดไม่รู้ว่าใบนี้หรือเปล่าหรือต้นนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่คล้ายๆอย่างนี้นะครับผม นะ อ่าเขาจะเอามาขยี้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 กองเอาน้ำนะครับผม อ่าบางทีเขาก็ไม่กองนะเขาคั้นเอาเลยเพราะมันกินได้ไง อ่าที่ต้องกองเพราะ <laughs> กลัวใบมันติดคอแค่นั้นเองนะครับ <laughs> เนี่ยครับผมแต่เมื่อกี้มันเป็นหัวนะ เป็นหัวใหญ่เลยหัวเท่ากำปั้นเลยนะ เออไม่รู้เป็นว่านอะไรหรือเปล่า คือหมาน้อยนี่เวลาเอามาขยี้ขยี้ขยี้นะครับผม แล้วก็พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงผู้เฒ่าทำนะ คือแม่ทำให้กินอย่างนี้นะครับผม เขาเขามาขยี้ขยี้แล้วมันจะเป็นวุ้นครับผม <laughs> เขาจะใส่ ใส่ปลาป่นป่นปลาแจ่วเขาจะใส่แจ่วปลาสดอะไรเงี้ยใส่หอยใส่ อะไรเงี้ยครับผม ใส่หอยขมที่ต้มแล้วก็เอาแต่หัวมันนะ เขาก็จะเอาแต่หัวหอยใส่ลงไปเอาป่นกบ ป่นปลาใส่ลงไป แล้วก็เขาก็คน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 ให้เข้าเข้ากัน แล้วปล่อยไว้สักพักมันก็จะเป็น เป็นเยลลี่นะ <laughs> เป็นเหมือนเยลลี่เป็นวุ้นนะครับผมนะเป็นวุ้น เขาจะทำจืดๆนะครับผมถ้าเค็มมากมันจะ ถ้าเค็มมากมันจะไม่ไม่ไม่เป็นเยลลี่นะครับเป็นเหมือนเยลลี่นะครับผม เฮ้ยมันกินขวดพลาสติกนะน่ะ เฮ้ย มันกินขวดพลาสติกครับผมครับเป็นกุฏิบนหน้าผานะครับผม โอ้โห พอ ออกมาถึงตรงนี้นะครับ ฟ้าแจ้งจางปางเลย อ๋อเขาแตกใบอ่อนครับผมเนี่ย เขาแตกใบอ่อนนะครับผมต้นลังนะครับผม นี่ครับผมกำลังสวยเลยนะหินก้อนนี้ครับผมมีลายเกล็ดเหมือนงูเลยนะครับผมเนี่ย นะ